สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ ของวันที่สิบเก้านะครับวันที่สิบเก้านะกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับวันจันทร์นะ วันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่สิบเก้านะครับสีเหลืองสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิหุ้นญี่ปุ่นนะครับให้ชมวันละสองคลิปสองรอบนะครับหุ้นนิเคอิเช้าคือรอบนี้นะครับเก้าโมงครึ่งนะครับแล้วก็รอบต่อไปก็เป็นหุ้นนิเคอิบ่ายบ่ายโมงตรงนะครับวันละสองคลิปสองรอบจันทร์ถึงศุกร์นะครับทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับอืมประมาณนี้นะครับอืม ครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับอืม อ่าเราก็มาชมกันรอบเช้าเลยนะ รอบจอบรอบเช้าเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับถ้าใครชนใครชอบจะนำไปใช้ อย่างอื่นนะครับก็นำไปใช้ได้นะครับแต่ถ้าไม่ชนไม่ชอบก็ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงหรือไม่งั้นก็เฉยๆนะดีกว่านะครับประมาณนี้นะครับมามาฟังว่ามันจะออกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องไปลุ้นนะเออบางคนนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับที่แวะเข้ามาชมนะ บางท่านก็อ่า ก็ หลายๆอย่างล่ะที่อาจจะไม่เขาอาจจะไม่ชอบอะไรเงี้ยประมาณนี้แต่แต่ก็ช่างเขาเถอะเออ ก็ขอขอบพระคุณขนาดเขาไม่ชอบเขายังเข้ามาดูในคลิปทุกวันทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ช่างเขาเนาะอย่างน้อยเขาเข้ามาดูช่องของอาจารย์อาจารย์ก็ ก็มีกำลังใจแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะครับถึงไม่ชอบก็ยังเข้ามาชมอยู่ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะขอให้สุขภาพแข็งแรงเปาตุงเปาตุงนะครับไม่ว่าจะทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้โชคดีโชคดีนะครับอ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับอืมครับ วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับหุ้นนิเคอิเช้านะเด่นหกเจ็ดแปดนะครับเด่นหกเจ็ดแปดนะ หกเจ็ดแปดนะครับตามนี้นะครับหกเจ็ดแปด ส่วนตัวคู่ของเขาก็ตามนี้นะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองสามเราค่อยมาเลือกอีกทีหนึ่งนะครับมันก็หลายตัวนะครับประมาณนี้นะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ดไล่ไปเลยนะครับ ส่วนหกตัวรองนะหกเก้าเก้าหกหกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหกหกสองสองหกหกสามสามหกนะครับ ส่วนตัววินไอตัวรองอีกตัวก็คือแปดนะแปดนะครับ คู่ของเขาก็จะเป็นเก้าศูนย์หนึ่งนะขอเน้นที่เก้าศูนย์หนึ่งนะครับประมาณนี้นะ ส่วนตัววินนะครับวินนะ วิน วินนะครับ วินขอเป็น หกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ตัวรองก็คือสองใครชอบสองก็เอามาใส่กันได้นะครับ ประมาณนี้นะครับครับตามนี้นะครับอืมนี้ เราเน้นที่เจ็ดแล้วก็มาดูที่เจ็ดนะครับเจ็ดสายเจ็ดนะตามนี้นะครับอืมตามนี้เราก็มาดูที่ขานี้มัน อะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เน้นที่เจ็ดก็ดูที่เจ็ดนะครับนี่นะครับ ที่เจ็ดนะ อ่าที่เจ็ดนะครับที่เจ็ดนะครับ ตามนี้นะครับเจ็ดนะ ส่วนตัวรองก็คือตามนี้นะครับ ส่วนตัววินก็คือตามนี้นะครับตามนี้นะใครชอบสองก็สองมาใส่นะครับอ่าครับตามนี้นะครับ อ่า เจ็ด พอเน้นที่เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งนะ อ่าหกเก้าหกศูนย์หนึ่งถ้าแปดมาก็เหมือนกันนะครับแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งนะครับแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ เป็นหลักว่างั้นเถอะอ่าเน้นที่เจ็ดนะครับเจ็ดนะ เจ็ดลูดวิ่งนะครับอืม เจ็ดลูดวิ่งนะครับ ตามนี้นะครับหกกับเจ็ดนะ ส่วนสายลูดสายวิ่งนี่ ก็คงที่เจ็ดนะครับ ตัวรองคือหกนะหุ้นนิเคอิเช้าก็ตามนี้นะครับครับ นิเคอิเช้านะครับตามนี้นะครับนะครับ นิเคอิเช้าหกกับเจ็ดเด่นนะตามนี้นะครับ เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับชนชอบไปจัดนะครับ ในกรอบนี้นะครับขอขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับโชคดีนะครับสวัสดีครับอืม